ครับผมสวัสดีครับผมจากร้านปลาไวอะไหล่งานเชื่อมนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาส่งเครื่องเชื่อมไลลอนนะครับไลลอนติ๊ก สามหนึ่งห้า P A C P C ตามที่เห็นนี่นะครับผม อันนี้นี่วันนี้จะมาส่ง ที่ ที่ที่ร้านที่เขาเชื่อมปีเนียมเยอะนิดหนึ่งครับผมอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นปีอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเฟรมของรถจักรยานไฟฟ้านะครับจากที่สอบถามมานะครับผม เอ่อ ที่นี่นะครับงานเชื่อม งานเชื่อมเยอะมากนะครับเขาจึง เน้นเครื่องที่ตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึง นะครับและมีระบบความระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผมอ่ะอันนี้ให้ดูงานที่เขาเชื่อมนิดนึงครับ ก็โอเคน้ำเขาฝีมือค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ ก็อย่างว่านะเขาก็เชื่อมทุกวี่ทุกวันนะครับผม
มันไม่เรียบลงไปเหรอ เรียบเรียบได้แต่มันน่าจะเอาได้ถ้ามันคือการเรียบแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้ อยู่ที่เราเชื่อมเลยเชื่อมเครื่องมันก็ได้
ครับอันนี้อ่าอันนี้ถังน้ำนะครับผมอันนี้ถังน้ำเนี่ยอันนี้คือจะเป็นสายแบบเอ่อ water cool นะครับผมจริงๆเครื่องรุ่นนี้ไม่แถมสายแบบ water cool นะครับผมอ่าอันนี้งานนะครับที่เขาเชื่อม ที่เขาเชื่อมเอ่อเสร็จแล้วนะครับเห็นเห็นได้ว่ามีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผม อันนี้เขา ถามแต่ที่ถามมาเขาคิดเป็นชิ้นนะครับผมชิ้นละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้นี่เป็นขั้นตอนการที่เขาทำนะครับ ก็คือเอานำสายมานะครับ สายนี้จริงๆเนี่ยต้องต่อเข้ากับปั๊มน้ำสำเร็จรูปนะครับแต่เขามีเขาไม่มีปั๊มน้ำสำเร็จรูปเขาก็เลยใช้แบบ เอ่อปั๊มตามตู้ปลาครับปั๊ม ปั๊มดูดน้ำดูดน้ำขึ้นไปนะครับ พ่นน้ำนะครับเหมือนน้ำพุอ่ะครับผมนะครับอ่าอย่างตัวเนี้ยที่เสียบเข้าไปเนี่ยเออก็คือ มันจะทำหน้าที่ พ่นน้ำออกนะครับผม คือปั๊มเนี่ยจะดูดน้ำเข้ามาแล้วมาพ่นออกตรงสายสีน้ำเงินนี้นะครับผม อันนี้ก็แบบว่าทำกันแบบไทยประดิษฐ์เลยแบบง่ายๆเลย ถังน้ำก็ เพิ่งเพิ่งไปซื้อมาแต่กี้นี่เอง <laughs> นะครับผม ครับก็จำเป็นต้องใช้สายน้ำนะครับถ้าเชื่อมงานเยอะๆอย่างนี้นะครับผมเพราะว่า ตัวเชื่อมนี่จะค่อนข้างจะร้อนมากๆนะครับ เนี่ยครับผมถังน้ำนี่เพิ่งไปซื้อมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ แบบบ้านๆมากเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นโรงงาน เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กนะครับ แต่งานเยอะนะครับ งานเขาเยอะเลย นะฮะอ่ะอันนี้นะครับสายน้ำ ที่ผมมีจำหน่ายอยู่นะครับผม ครับ อันนี้เขาเรียกว่าจะเป็นปลั๊กแบบยูโรนะครับปลั๊กแบบยูโรหรือเขี้ยวอ่ะตัวนี้สายสวิตช์นะครับ อ่าตัวนี้สายเชื่อมนะครับ อ่าตัวนี้สายน้ำเข้าและน้ำออกนะครับผม อ่าเนี่ยครับเนี่ยเขาก็ทำสายสีแดงเนี่ยให้น้ำออกลง ไปใน เป็นในถังนะครับแล้วมันก็จะดูดวนกลับมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการระบายความร้อนที่ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะครับผม สายชุดนี้เราก็มีทั้ง ห้า เมตรและ เจ็ด เมตรนะครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับผม หากท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม